1 เดือนแล้วเนี่ยสัดส่วนก็ลดลงมาแล้วนะคะ แล้วก็แผลเผลอก็หายแล้ว ออกกำลังกายได้แล้วทำงานได้ตามปกติตั้งแต่ 3 วันแรกเลยค่ะ
ตอนนี้รูปร่างของเปิ้ลเนี่ยลดลงไปอย่างเยอะมากเลยล่ะค่ะ แบนราบไปแบบว่าโอ้โหหุ่นนี่แบบว่าเสียสุดๆเลยล่ะค่ะ
ต้นแขนที่เคยใหญ่ต้นขาที่เคยบวมหายหมดเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำหนักนัดขึ้นมา 13 กิโลค่ะ แล้วก็พยายามจะลดน้ำหนักเอง มันเอาลงยากมากเหลือเกินค่ะ อายุก็เยอะขึ้นแล้วมันก็จะลดยากนิดนึง เพราะว่าจะเป็นคนที่ต้นขาใหญ่ ผ่านเวลาล่วงเลยมา มันก็เกิดเป็นคลื่นมีความไม่สม่ำเสมอกัน ทีนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าแบบช่วยนัดหน่อยค่ะ เอามันออกไปให้นัดหน่อยค่ะ ก็เลยแนะนำให้ดูดไขมัน 6 จุดนะคะ ก็คือตรงหน้าท้องตรงนี้ แล้วก็ตรงที่ต้นขาด้านล่างค่ะ
เหมือนอายุเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยพุงเอยต้นแขนต้นขามาหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความย้วยหรือว่าความเพล
คือเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ซ่อนรูปมากๆ ปัญหาหลักๆของมะเหมี่ยวนะคะ คือจะเป็นบริเวณต้นแขนแล้วก็ต้นขาค่ะ เวลาออกกล้องก็จะแบบบวมออกมา คือมะเหมี่ยวจะมีส่วนเกินเยอะมากเลยค่ะ มะเหมี่ยวได้มาปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W มะเหมี่ยวเชื่อว่าผลลัพธ์ต้องออกมาว้าวแน่นอนค่ะ
แล้วก็ทีมแพทย์ทีมงานของที่นี่เนี่ยนะคะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกคือไม่ต้องวางยาสลบเลย เราก็จะรู้ตัวตลอดว่าตอนนี้คุณหมอจะทำอะไร ตอนนี้คุณหมอจะทำอะไร
เขินเลยอ่ะ ดูดไปด้วยคุยไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ จะมีความคิวสูง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ
1 เดือนแล้วเนี่ยสัดส่วนก็ลดลงมาแล้วนะคะ แล้วก็แผลเผลอก็หายแล้ว ออกกำลังกายได้แล้วทำงานได้ตามปกติตั้งแต่ 3 วันแรกเลยค่ะ
ตอนนี้รูปร่างของเปิ้ลเนี่ยลดลงไปอย่างเยอะมากเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าลดลงไปกว่าครึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนต่างๆ คือต้นแขน ต้นขาหรือแม้กระทั่งหน้าท้องเนี่ยนะคะ แบนราบไปแบบว่าโอ้โห หุ่นนี่แบบว่าเสียสุดๆเลยล่ะค่ะ ไปไหนมาไหนนะคะ คนก็ทักตลอดว่าหุยนี่ขนาดคุณแม่ลูกสองแล้วทำไมหุ่นถึงได้ดีขนาดนี้ และที่สำคัญนะคะ คือแผลเนี่ยเล็กมากแทบจะมองไม่เห็นเลยล่ะค่ะ กล้าพูดได้เต็มปากเลยนะคะ ว่าหุ่นตอนนี้ระดับฮอลลีวูดเลยล่ะค่ะ
และตอนนี้นะคะก็ครบ 1 เดือนเต็มแล้วที่มะเหมี่ยวได้มาดูดไขมันกับโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ ต้นแขนที่เคยใหญ่ต้นขาที่เคยบวมหายหมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บวมน้อยไม่เจ็บตัวแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นหลายวัน เรียกได้ว่าแป๊บเดียวมะเหมี่ยวสามารถออกไปทำงานได้เลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ไม่มั่นใจในรูปร่างอาจจะเป็นต้นแขนต้นขาหรือว่าหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ลองมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ดูค่ะ ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะ รับรองว่าได้ผลลัพธ์เป็นที่ต้องการแน่นอนค่ะ